ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะ เอาละนะฮะ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหรที่ดวงดาวเดินจริงนะครับ ดาวไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนกระทบภพเรือนอะไร ดาวดีไม่ดียังไงก็ว่ากันไปนะ แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับ ในราศีสิงห์เราจะเรียกภพกัมมะ กัมมะเนี่ยแปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงของเดือนนี้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย เวลาตีสองห้าเก้านะครับตัวเรากลับบ้านเป็นเกษตราธิบดีนะครับนะนั่นก็หมายความว่าส่งผลนะครับให้ช่วงนี้วิถีชีวิตหรือการดำเนินชีวิตนะครับของชาวราศีพิจิกจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการงาน คนตกงานมีเกณฑ์ได้งานนะครับ คนคิดอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวเรื่องของการงานนะครับ มันจะเป็นช่วงที่นะครับความสำเร็จเนี่ยเกิดขึ้นนะครับนั้นในช่วงระยะเวลาเนี้ยนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนเนี้ยนะครับนะก็ขอให้ชาวราศีพิจิกคิดอ่านอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จทุกอย่างนะครับในสิ่งที่เราปรารถนานะก็นะครับยินดีด้วยนะครับนะหนึ่งปีกลับบ้านครั้งหนึ่งนะสำหรับดาวพระอาทิตย์นะเลยส่งผลให้ชาวราศีพิจิกเป็นเทพเจ้าแห่งการงานโดยแท้จริงเลยนะครับนะอันดับหนึ่งเลยในช่วงของนะครับเดือนนี้นะก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่นะครับจากนาเขาเรียกไพ่ตามๆกันไพ่ไพ่ไหลตามน้ำนะครับนะอะไร ที่ว่าดีนะครับเราก็เห็นดีด้วยนะครับคุณว่าดีผมโอเคนะครับคุณว่าไม่ดีผมก็ว่าไม่ดีเขาเรียกว่าไหลตามน้ำเนี่ยคือเรื่องของงานเรื่องของอะไรเงี้ยนะครับพยายามอย่าไปขัดอย่าไปขืนอย่าไปอะไรใคร นะครับนะทำเท่าที่เอ่อเขาทำกันมาตรฐานเขาทำกันยังไงเราก็ทำประมาณนั้นนะครับเพื่อนะครับความเจริญก้าวหน้าของเรานะครับเขาเรียกว่าไพ่เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงนะครับตามใจด้วยส่วนหนึ่งนะครับนะแล้วก็เอาสิ่งดีนะครับเกี่ยวเรื่องของคนอื่นนะครับนะมาพัฒนาตัวเองอยู่เนืองๆนะครับไพ่นี้เนี่ยนะครับเป็นพระนารายณ์นะครับที่ถูกสาปมาเป็นหินดำนะก็ไม่มีความสวยงามอะไรเนาะแต่มีฤาษีเนี่ยเขามีทางในเขาก็รู้เป็นพระนารายณ์เขาก็เลยมาตกแต่งเห็นไหมเอานู่นมาติดเอานี่มาติดเอาเอ่อ มงกุฎมาติดเอาพวงมาลัยเอาอะไรติดจนกลายเป็นหินดำที่สวยงามนะนะครับก็เลยส่งผลนะครับนะว่าเราเองเนี่ยถ้าทำอะไรเนี่ยนะครับตามๆกันไปเขาทำอะไรยังไงเราก็เออเอาหมกไปเนี่ยคุณจะประสบผลสำเร็จนะครับนะแต่แค่อย่าไป เกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นได้หมดนะครับอ่ะนะ เรามาดูกันต่อ